สวัสดีครับสำหรับสมาชิกใหม่ในแอปพลิเคชัน Droprich นะครับผม เมื่อสมัครเข้ามาแล้วจากลิงก์ผู้แนะนำนะครับ เพื่อนๆที่สมัครเป็น Customer ใหม่ๆ เพื่อนๆย้อนกลับไป หน้าหลักนะครับผมย้อนกลับไปครับผม วันนี้จะมาบอกวิธีการสั่งซื้อ ชุดทดลองนะครับผมเราเสียค่า จัดส่งอย่างเดียวนะครับผมเราเสียค่าจัดส่งอย่างเดียว มาตรงนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาหน้าหลักแล้วนะครับในหน้าหลักของเราเราอยู่ในตำแหน่ง Customer นะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เห็นตรงที่ผมวงกลมไหมครับ เริ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยกดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลื่อนหาเซตทดลองนะครับผมเลื่อนหา เพื่อนๆ จะซื้อพร้อมกับชุดอัปเกรดก็ได้นะครับ ซื้อหลายๆอย่างทีเดียวได้เลยนะครับ จะได้ประหยัดค่าขนส่งนะครับผม อันนี้คือเซตทดลองนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้เลยในราคา ขนส่งครับผม วันนี้ผมจะมาเลือกซื้อ เซตบันโรเซ่นะครับผมติ๊กเข้าไปเลยครับผม ที่ผมติ๊กเห็นไหมเดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะ ติ๊กด้านหน้านะครับผม ติ๊กด้านหน้า วันนี้ผมจะเลือกบันโรเซ่กับ วิตาดีนี้หมดสต็อกนะครับผมไฟเบอร์สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม2ซอง นะครับไฟเบอร์2ซอง54 บาท แล้วก็ Confidence 54 บาทได้หลอดเล็กนะครับผม ได้หลอดเล็กเท่านิ้วก้อย <laughs> แล้วก็อันนี้ตัวใหม่อันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับผมวันนี้ซื้อตัวใหม่เลย ติ๊ก เจลลี่ ไม่เคยลองกินนะครับผมตัวนี้เห็นบอสกุมบอกว่า ต้านภูมิคุ้มกันได้นะครับเดี๋ยวลองสั่งมาทานดูนะครับผมโอเค ผมเลือก2อย่างนะครับผมก็บันโรเซ่54 บาท ได้มา15 softgel นะครับผม15 softgel เท่ากับ1กระปุกนะครับผมถ้าเกิดเราซื้อ เหมือนอัพ BO 1,060 บาทใช่ไหมครับผมแต่เราซื้อสินค้าเซ็ตทดลองมาใช้ก่อนก็ได้ อันนี้อัพ BO เดี๋ยววงกลมให้ดู นี่เซตอัพ BO นะครับผมเซตนี้นะที่ผมวงนะ เพื่อนๆสามารถติ๊กไปเลยก็ได้ติ๊กติ๊กติ๊กปั๊บ เราก็ซื้อชุดอัพ BO 1 ชุดแล้วก็ ชุด ทดลองบันโรเซ่ กับ เจลลี่นะครับสมมุตินะแต่ผมวันนี้ผมมาซื้อเซตทดลองนะครับผม ก็เอาชุดอัปเกรดออกก่อนดีกว่าติ๊กออกโอเค วันนี้เลือกบันโรเซ่ทดลองกับ เจลลี่2ซองทดลองโอเคเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม เรามาทำการชำระ เงินสดเงินผ่านQR code กันกดมาตรงที่ขั้นตอนถัดไปกดไปเลย แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับผม อันนี้สั่งในชื่อของน้องรหัสของน้องสาวนะครับผม กิษยา ซื่อตรงโอเค บ้านเลขที่ใส่ให้ครบนะครับผม บ้านเลขที่อะไรทับอะไรใส่ให้หมดนะ ชื่อสถานที่ด้วย ร้าน หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาใส่หมู่นะครับผมใส่หมู่ ใส่ซอยนะครับถ้าเกิดไม่มีซอยให้ใส่ขีดนะครับผม ถ้าถนนไม่มีก็ใส่ขีดนะครับอันนี้ของผมมี แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมก็ใส่ อำเภอ ใส่ตำบลนะครับผมใส่ตำบลด้วย ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับเปลี่ยนถ้าเกิดว่ามันขึ้นอัตโนมัติให้เปลี่ยนเบอร์ของเพื่อนๆนะครับผม063โอเคหลังจากนั้นเราก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับผม กดที่ผม ชี้ดอกศรนะครับผม กดไปเลย มาถึงหน้านี้แล้วเขา เลือกวิธีชำระนะครับผมมันจะติ๊กอยู่ที่ ลองติ๊กดู ลองเราเลือก QR code นะครับผมถ้าเกิดเลือกบัตรเครดิตเนี่ยเสีย 3% นะครับ ค่าธรรมเนียม 3% ของบัตรเครดิต อันนี้ QR code นะครับผมวันนี้เลือก QR code นะครับเพราะเราไม่มีบัตรเครดิตเราใช้เงินสดนะครับผม กดขั้นตอนถัดไปด้านล่างนะครับผมกดไปเลย เราตรวจสอบที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับผม ตรวจว่าตรงกับของเราไหม โอเคเบอร์โทรตรงบ้านเลขที่ตรงจังหวัดตรงโอเค สินค้าที่เลือกชุดทดลอง บันโรเซ่กับเจลลี่ 50 บาท2อย่าง50 บาท เสียค่าภาษี7 บาทโอเค แล้วก็ทำการสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับผมกดเข้าไป กดสั่งซื้อปั๊บ พบออเดอร์อยู่อ๋อเมื่อกี้ออเดอร์ไปแล้วผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูโอเค ถ้าเกิดว่ากรณีแบบนี้เพื่อนๆมาตรงนี้นะถ้าเกิดเรามีออเดอร์ไปแล้วนะ มาตรงนี้นะครับผมที่ชำระกดไปเลย อันนี้เรามีออเดอร์อยู่แล้วเพราะผมทำสั่งซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมาทำคลิปทีหลังนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมที่ผมวงกลมนะครับผม ชำระนะครับผมกดเข้าไปเลยครับผมชำระปั๊บ เดี๋ยวเราสักครู่ มันจะเด้ง QR code มาให้เรา รอสักครู่รอสักครู่ โอเคมาแล้วเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดรูป QR code หรือว่าแคปหน้าจอก็ได้ผม ใช้ระบบแคปนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ banking ออนไลน์ในมือถือของเราครับผมไปที่วันนี้ใช้ไทยพาณิชย์นะครับผม ไทยพาณิชย์แล้วก็มาตรงที่ โอนนะครับมาตรงที่โอน ที่ผมชี้ดอกศรนะครับผม ช่องโอนนะกดเข้าไปโอนแล้วก็มาตรงที่ที่ผมวงกลมนะครับผม สแกน QR code ชำระกดเข้าไปปั๊บ หลังจากนั้นเราก็เลือกตรงที่ผมชี้ดอกศรนะครับผม เราเลือกรูปภาพของเรานะครับผมที่เราแคปหน้าจอ QR code มีอยู่2อันนะครับอันล่าสุดเลยนะครับผม อันแรกเลยอันแรกเลยอันแรกอันนี้นะ กดเข้าไปเลยครับผม หลังจากนั้นมันก็เด้งมาหน้านี้นะครับเราทำการตรวจ ไปยังเหลียงเหลียง Payment เพื่อนๆจำด้วยนะครับ บริษัทเหลียงเหลียง Payment เนี่ย เพราะ Droprich ทางบริษัท Droprich เขาได้ contract ไว้กับ การ payment ระบบ Pay ของสัญชาติจีนนะครับ คือ real time นะครับเหมือนการจ่ายเงินตอบ การจ่ายเงินให้กับ user ที่สร้างรายได้ก็ใช้ระบบเดียวกันนะครับผม โอเคหลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบจำนวนเงินโอเคเรียบร้อยนะครับผม เรากดที่ตรวจสอบด้านล่างสุดนะครับตรวจสอบไปเลย กดยืนยันนะครับผมกดยืนยันปั๊บ เรียบร้อยนะครับผมเป็น อันว่าเราสั่งซื้อสินค้าแบบ จ่ายแบบ QR code เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวกลับไปดูที่แอปพลิเคชันนะครับผมออกไปเลยไปที่แอปเลย ไปที่แอปพลิเคชันเดี๋ยวรอสักครู่ มาแล้วเราก็ ย้อนกลับไปหน้าหลักนะครับผม ย้อนกดปุ่มย้อนกลับไปหน้าหลักเราก็เลื่อนลงมาที่ออเดอร์ที่เราสั่งนะครับผม มันมีช่องค้างชำระอยู่ กดไปดู อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอระบบอัพ กดย้อนไปหน้าหลักอีกที เผื่อมันอัพเลื่อนลงมาแล้ว น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดมาที่ทั้งหมดด้านหลังสุดนะครับผม กดมาที่ทั้งหมดนะตรวจสอบว่า มีเลขพัสดุหรือเปล่ากดเข้าไป เรียบร้อยนะครับผมพัสดุ รอจัดส่งสินค้านะครับผมไม่เกิน 1-3 วันนะ โอเค เป็นการสั่งซื้อ ชุดทดลองเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดอยากใช้สินค้าก็ลอง สั่งกันดูนะครับนะ ใช้สินค้า ดียังไงก็มารีวิวให้เพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าเพื่อนๆที่ เราอยากแนะนำเราอัปเกรดตัวเองซื้อสินค้าชุด BO เราจะได้ลิงก์มาแล้วก็เรา ใช้สินค้าดียังไงเราก็ไปบอกต่อ เป็นลูกค้าของเราต่อไปนะครับใช้ลิงก์แชร์เพื่อนสมัครนะ โอเค จบคลิปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ